หลวงปู่เทศเทศรังสี สอนเรื่องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านแสดงไว้ว่า ยากนัก ที่ผู้ตายจะได้รับ หลวงปู่เทศเทศรังสี พระอริยสงฆ์ศิษย์สายหลวงปู่มั่น ท่านถือเป็นพระภิกษุ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปสำคัญอีกรูปหนึ่งของคนไทย เป็นสมณะผู้สมบูรณ์ด้วยศีลาจารวัตรอันงดงามยิ่ง เป็นผู้นำศรัทธา ในการอบรมสั่งสอนธรรม และนำสร้างศาสนสถานเพื่อการจรรโลงพุทธศาสนา ในแถบภาคอีสาน เป็นปูชนียาจารย์ของชนทุกระดับชั้น หลวงปู่เทศ ท่านได้อุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน หลวงปู่ได้บำเพ็ญกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชน และความมั่นคงแห่งพระศาสนา โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆแต่ด้วยจิตใจที่แน่วแน่และมั่นคง ผู้ที่เคยได้กราบนมัสการท่าน มักพูดในทำนองเดียวกันว่า ได้รับความอิ่มใจ และเป็นบุญของเขา ที่ได้มีโอกาสนมัสการท่าน ทางนี้ คงเนื่องมาจากบารมีธรรม ที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติ และเมตตาจิตของท่าน ที่หลวงปู่แผ่มายังบุคคลเหล่านั้นเอง หลวงปู่เทศเคยได้สอนเรื่องการอุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่วิญญาณทุกๆดวง จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำไปให้ทั้งหมด การที่คนเราสิ้นชีวิตไปแล้ว กว่าจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลนั้น ยากเย็นกว่าที่เราเข้าใจกัน ซึ่งรายละเอียดนั้น ท่านกล่าวไว้ดังนี้ ทำบุญให้ผู้ตายนี้ ท่านแสดงไว้ว่า ยากนักที่ผู้ตายจะได้รับ เหมือนกับงมเข็มอยู่ในก้นบ่อ แต่ผู้ยังมีชีวิตอยู่ก็ชอบทำ นับว่าเป็นความดีของผู้นั้นอย่างยิ่ง ท่านเปรียบไว้ สมมุติว่าบุญที่ทำลงไปนั้น แบ่งออกเป็นสิบหกส่วน แล้วเอาส่วนที่สิบหกนั้นมาแบ่งอีกสิบหกส่วน ผู้ตายไป จะได้รับเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น ฟังดูแล้วน่าใจหาย เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย จึงไม่ควรประมาท ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้ สิ่งใดควรจะทำรีบทำเสีย ตายแล้วเขาทำบุญไปให้ ไม่ทราบว่าจะได้รับหรือไม่ ถึงแม้ได้รับก็น้อยเหลือเกิน เพราะคนตายไปแล้วเขาเรียกว่าเปรต ไม่ได้เรียกว่าบิดา มารดา ป้าน้าอา ครูบาอาจารย์ อย่างเมื่อมนุษย์อยู่นี้หรอก ในบรรดาเปรตเหล่านั้นมีสิบเอ็ดพวก มีจำพวกเดียวที่ได้รับส่วนบุญที่คนยังมีชีวิตอยู่อุทิศไปให้ เรียกว่า ปรทัตตูปะชีวิเปรต เปรตจำพวกนี้ได้รับทุกข์ร้อนลำบากมาก เพราะเปรตในโลกนั้นไม่มีการทำนาค้าขาย แม้แต่ขอทานก็ไม่มี ฉะนั้นเปรตจำพวกนี้แหละ มนุษย์คนที่ยังอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้จึงจะได้รับ เปรตนอกจากนั้นแล้วไม่ได้รับเลย เช่น ตายไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้รับ นับภาษาอะไร บางทีสามีภรรยานอนอยู่ด้วยกันแท้ๆ ฝ่ายหนึ่งทำบุญ ขอให้อีกฝ่ายหนึ่งอนุโมทนาด้วยก็ไม่รับ พวกที่ไปเกิดเป็นเดรัจฉานยิ่งไปกันใหญ่ ไปเกิดในนรกหมกไหม ทุกขเวทนามาก ทำบุญอุทิศไปให้ก็ไม่รู้ว่าอะไร เพราะกำลังเสวยผลกรรมอันนั้นอยู่ หรือไปเกิดเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่ง นั่นก็เหมือนกัน เขากำลังเสวยผลบุญของเขาอยู่ เขาจะมาเอาผลบุญของเราได้อย่างไร